มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ตกหลุมรักอย่างหัวปักหัวปั๊มทุกครั้งที่เขาเห็นคนที่เขาแอบชอบ หัวใจของเขาจะเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาจากอก จนวันหนึ่งความรู้สึกที่รุนแรงทำให้หัวใจของเขาหลุดออกมาจากร่าง และวิ่งตรงไปหาคนที่เขาหลงรัก เด็กชายพยายามไล่ตามหัวใจของตัวเองกลับคืนมา เขาแอบย่องเข้าไปเพื่อจับหัวใจ แต่กลับจับไปที่มือของคนที่เขาแอบชอบแทนทำให้เขารู้สึกเขินอายอย่างมาก เขาจึงรีบวิ่งตามหัวใจของเขาอีกครั้ง แต่ก็เจอเหตุการณ์วุ่นวายกว่าเดิม จนต้องไปซ่อนตัวอยู่ในถังขยะ ขณะที่หัวใจของเขายังคงวิ่งไปหาคนที่เขารัก มันตามเขาไปถึงโรงเรียน และเริ่มทำท่าทีหวานใส่คนที่เขาแอบชอบ เมื่อเด็กชายพยายามจะจับหัวใจกลับคืนมา หัวใจของเขากลับต่อต้าน และเกาะติดกับคนที่เขารัก จนทำให้ทั้งเขาและคนที่เขาแอบชอบรู้สึกอาย เด็กชายดึงหัวใจกลับมาแรงเกินไป จนมันแตกออกเป็นสองส่วน เขาจมอยู่ในความเศร้า แต่แล้วคนที่เขาแอบชอบก็สังเกตเห็นเขาและเดินเข้ามาหา พร้อมกับส่งอีกครึ่งหนึ่งของหัวใจกลับคืนให้ ทั้งสองส่วนของหัวใจรวมกันอีกครั้ง และกลับมามีชีวิตชีวา ช่วงเวลานั้นกลายเป็นฉากที่อบอุ่น และน่าประทับใจอย่างยิ่ง